สำหรับธุรกรรมหลักของเมนู Wallet เพื่อให้นักธุรกิจสามารถทำรายการทั้งเติมเงินโอนเงินและถอนเงินค่ะซึ่งวิธีการทำธุรกรรมในแต่ละประเภทจะเป็นยังไงนั้นเรามาเริ่มต้นจากการเติมเงินกันก่อนดีกว่าค่ะการเติมเงินเข้า Wallet โดยเงินที่เติมจะเข้าที่ e Wallet ค่ะสำหรับช่องทางในการเติมเงินมีมากถึง4ช่องทางซึ่งวิธีที่นิยมใช้ได้ง่ายสะดวกและรวดเร็วคือ เติมเงินผ่าน k p l u s เป็นการอำนวยความสะดวกของผู้ที่มีแอปพลิเคชัน k p l u s ของธนาคารกสิกรไทยซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนจากเงินที่อยู่ในบัญชีเปลี่ยนเป็น AC หน่วยแลกเปลี่ยนซื้อขายของระบบในยูเซอร์ของนักธุรกิจนั้นได้แบบเรียลไทม์พร้อมทำธุรกิจอื่นๆได้ทันที นอกจากนี้ยังเติมเงินผ่านช่องทางบัตรเครดิตและบัตรเดบิตและนี่คือความพิเศษสุดของแอปพลิเคชัน iAmWish เพราะเปลียบเสมือนเครื่องรูดบัตรที่ติดตามตัวไปทุกที่บนมือถือของคุณซึ่งสามารถทำธุรกรรมได้ทั่วโลก anytime anywhere มีความเลิศและความสะดวกล้ำของแอปพลิเคชันนี้คือการรูดบัตรเครดิตของต่างประเทศ มีการเทียบเรีอัตราแลกเปลี่ยนของเงินตาต่างประเทศณเวลานั้นพร้อมทั้งเปลี่ยนเป็น AC เข้ายูเซอร์ของนักธุรกิจพร้อมที่จะทําการซื้อแพ็กเกจธุรกิจของ m อมวิชได้ทันทีเมนูจัดว่าโดนใจเป็นที่สุดเติมเงินด้วยการโอนผ่าน,านธนาคารของบริษัทและเติมเงินผ่านเคเคเปเปเลตโมบายโดยนักธุรกิจจะระบุจํานวน AC ที่ต้องการเติมเข้าระบบได้ในอันตราที่บริษัทกําหนด และสามารถเติมเหมนี่ขั้นต่ำได้100 AC